สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ มาดูกันค่ะว่าแม่ใหญ่ใหม่ได้อะไรวันนี้ มีอะไรมา ทายทายทายว่ามีอะไรมาค่ะ แทนแทนแทน นี่ค่ะ ชูชีพ มีทั้งหมดสามตัว หนึ่ง สอง สีแดงด้วยค่ะ สีแดง สีน้ำเงิน โอ้โห ตัวใหญ่มากเลย ตัวเล็กก็ใส่ได้ ตัวใหญ่ก็ใส่ได้ เพื่อความปลอดภัยของลูกของหลาน อิ๊ว โอ้ ดู